คนเฮานี่จิตใจบ่ตั้งเที่ยง บารมีสร้างไว้ภายพุ้นบ่ท่อกัน บางคนนั้นก็ดีไปคนละอย่าง บ่ห่อนวางแบบไว้เสมอด้ามแม่นดังเดียว บางคนก็ปัญญาดีสุดขนาดหาที่เปรียบบ่ได้ทั้งค่ายมนุษย์คน บางคนก็ปึกหนาแท้ปัญญาเบาตื้นหมอ ก็เพราะบุญบาปนั้นสนองให้แม่นส่งถึง ให้คะนึงถึงบ้างสุภาษิตท่านกล่าว นานาจิตตังว่าไว้ไขแจ้งแห่งใจ ศรัทธาไทยฟังแล้วให้คิดหำ อย่าสิฟังถิ่มๆ ฟังแล้วให้จื่อเอา ไผได้ทำบุญสร้างบารมีบ่ได้ขาด ฝูงนักปราชญ์แก่นเจ้าเห็นแล้วก็ว่าดี ถึงสิมีวัยน้อยทำบุญก็คือใหญ่ สีก็ใสผ่องแผ้วเสมอด้ามแม่นดังทอง ไผบ่ทำบุญนั้นเปรียบเหมือนด้ามอันโทบอด ตาบ่ใสส่องแจ้งคือด้ามแม่นดังเขา ตั้งแต่ยามกินข้าวก็ยังมีแต่ความลำบาก บ่คือเฮาดีๆ โลกีนี้บ่เที่ยงตรง ไผอยากทรงเมืองสร้างเสวยเมืองตุ้มไพก็ดีถอน อย่าสิลืมก่อสร้างบุญไว้ให้มากหลาย ขอบรรยายหัวข้อกรรมดีไว้สาก่อน พุทโธสอนสั่งไว้กรรมดีนั้นให้หมั่นเพียร กรรมกรรมนี้บ่มีหนีเท่าชั่ว ไปตามตัวจองนาวบ่ไล่ถิ่มแม่นดังของ เหมือนดังเงาเทียมข้างโตเฮาบ่ได้ห่าง แม่นสิลงสู่ใต้สมุทรพื้นกะแล่นตาม แม่นสิแอะแอ่นฟ้อนออกท่าลีลา เงาก็ติดตามตัวแอ่นตามยามย้าย กรรมของคนเฮานี่ก็คือเงาปูนเปรียบ ปัจจุบันซุมื้อกรรมนั้นกะแล่นนำ ปุญญังนี้ปุญโญเพิ่นว่า องค์สัตถากล่าวไว้หลายล้นอเนกนอง ก็ฮักของเฮาแท้ ไผกระทำสร้างก่อ บ่ได้หนีหลีกเว้น เสมือนด้ามแม่นดังเงา คือกันกับเฮากินข้าว เฮากินเฮากะอิ่ม บ่ห่อนไปอิ่มท้องของเขาพุ้นผู้บ่กิน นี่แหละทางเพิ่นว่าไว้ให้เฮาได้ไต่ตาม เป็นความงามเหลือล้น คนใดกระทำชอบ สิได้หอบขึ้นฟ้าเมือพุ้นสู่สวรรค์ท่านเอ๋ย